อ่าถึงแล้วนะครับ สกายวิวนะครับ อันนี้จะเป็นโซน โดมนะครับ ที่เขาเพิ่งสร้างใหม่ ก็จะมี หลายหลังอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยแล้วกันนะครับ อ้าว มีเด็กมารีวิวแล้วเหรอเนี่ย นี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ นอนโดมนะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมา นอนบ้านพักมาตลอด เดี๋ยวผมจะพยายามบอกให้นะครับว่ารู้สึกไง นี่เป็นห้องน้ำนะ ขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอห้องน้ำเลย สะอาดนะครับ สกายวิวนี่เป็นของ เครือไร่สวิตนะ มีซิงค์ให้ด้วย มีกระจก ข้ามไป เขายังไม่มาเนาะ ก็มี มุมนั่งชิลนะครับ สกายวิวต้องบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ย ผมมาในส่วนของบ้านตรงนู้นเนาะ ไปดูคลิปเก่าได้ ติดใจนะครับ สะอาดใหม่ ปีนี้ก็เลยลองมาแบบเป็นโดมบ้างนะ อันนี้โดมข้างนอกเนาะ เขาว่ากันว่านะ อยู่โดมเนี่ย กลางวันเนี่ยมันจะร้อน เพราะว่ามันรับแดดเต็มๆเนี่ย แต่กลางคืนอ่ะ มันก็จะหนาวมาก เนี่ยเดี๋ยวผมจะ มานอนครั้งแรกมาลองดูพิสูจน์ว่า สมคำล่ำลือไหม ที่นอนนะครับ ผ้าห่มนี่ ได้อย่างหนาเลยนะ โอเคเลยนะ นี่ผมพักมาสามคืนละ อันนี้หนาสุดเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็นม่านเนาะ ไว้รูดปิดให้มันส่วนตัว มีพัดลมคงไม่ได้ใช้หรอก บรรยากาศนอนในโดมก็ประมาณนี้นะ คือตอนเนี้ยเพิ่งเข้ามาเนี่ย เปิดประตูทิ้งไว้ด้วยเนี่ย มันไม่ค่อยร้อนนะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่า นอนเล่นนานๆมันอาจจะร้อนก็ได้นะ ที่เหลืออุปกรณ์ เบสิกนะ ก็ไม่ต้องพูดเยอะ กาน้ำร้อน ทิชชู่ น้ำเปล่าอะไรก็ว่าไป ที่นี่เช็คอิน บ่ายโมงนะ แล้วก็เช็คเอาท์เนี่ย สิบเอ็ดโมง พรุ่งนี้ต้องออกไม่เกิน สิบเอ็ดโมง แล้วก็สั่งอาหารได้ มีเมนูอาหาร โทรสั่งเนี่ยเดี๋ยวเขามาส่ง ก็เมนูเดียวกับที่ร้านอาหารที่ไร่สุวิทย์แหละ ร้านนี้เขาอร่อย เมื่อวานไปกินมาละ จริงๆกินทุกปี
A few moments later.
อ่ะ นี่ผมนั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเปิดประตูไว้นะ กับโดมแดดเปรี้ยงๆ ตอนสักบ่ายโมง ถึงบ่ายสองเนี่ย ไม่รู้สึกร้อนนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเออลมลมเย็นเนี่ยมันมันโฟลว์เข้ามานะ ผมว่าโอเคนะ มันก็ดีอย่างเสียอย่าง ความเป็นส่วนตัว พูดแล้วแบบ ข้างๆได้ยินก็ มันอาจจะมีเยอะกว่าเนาะ ของไร่สุวิทย์เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องนี้เนาะ ของที่พักเขานะ ถ้าเป็นโซนแบบสกายวิว เนื่องจากเขาเพิ่งสร้างใหม่นะ ผมว่าเขา ที่พักสะอาดดี แล้วก็อันนี้จะเป็นวิวข้างนอกนะ นี่ วัดป่าภูทับเบิกอยู่นั่น ไปไหว้สักการะได้นะ เมื่อวานไปมาละ สวยเลย จริงมีคลิปเก่านะ แต่นั่นคลิปเก่าแล้วแหละ มันก็ ถ่ายตอนหลายๆอย่างมันยังสร้างไม่เสร็จ เพิ่งสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่าแบบโดมเนี่ยมันจะ ไม่มีทีวีเนาะ มันก็เลยไม่มีอะไรให้ดูให้ทำ ตอนกลางวันนะ แต่ก็ได้บรรยากาศคนละแบบนะ อันนี้แนวแบบว่าเหมือน สมัยวัยรุ่นน่ะ นอนเต็นท์น่ะ แต่นี่มันเป็นโดมแค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้ ตรงนี้จะเป็นบ้านพักสกายวิวนะ ผมเคยรีวิวไปแล้ว ปีที่แล้วลองไปดูได้
Few moments later.
อืม ตอนนี้สี่โมงเย็นนะครับ ก็สักประมาณยี่สิบองศา มานั่งชิลตรงระเบียงนะ เนี่ยดูไปเรื่อยเนี่ย วัดป่าภูทับเบิก ตอนนี้หลังข้างๆเริ่มจะมาแล้วนะ อ่ะ ลองฟังเสียง อันนี้ถัดไปสองหลังนะ ไม่ได้หลังติดกันนะ ก็ที่บอกว่ามันอาจจะมีเสียงข้ามมาบ้างเนาะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ มันก็เหมือนการกางเต็นท์แล้วมี เต็นท์หลังข้างๆคุยกันอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เขาถางหญ้ารอแล้วนะ แล้วก็มีพื้นที่อีกเยอะเลย สงสัยปีต่อๆไปนี่ จะเป็น หน้ากระดานโดมเรียงกันเลยแน่นะ เพราะว่าพื้นที่เขามีอีกเยอะ สักสี่โมงครึ่งจะเริ่มกินหมูกระทะแล้วนะ มัน ลมมันจะแรงเกินไปแล้ว เดี๋ยวกินไม่ไหว ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่า อยู่โดมแบบนี้มันก็ดีอย่าง ก็เหมือนแบบ นอนเต็นท์สมัยเด็กๆเนาะ แต่ว่ามันมี ห้องน้ำส่วนตัวให้ มันก็สะดวกสบาย เดี๋ยวรอกินหมูกระทะละ ตอนนี้ขอชิลไปเรื่อยๆก่อน และแล้วก็ได้เวลานะครับ เดี๋ยวรอเตาก่อน นี่ สี่วัน กินแม่งสี่วันเลย หมูนี่เยอะมากนะ
ชิมให้หนูหน่อย
ถุงเบอเริ่มเลยนะ
ชิมให้หน่อย
ที่นี่เขาจะชุดละห้าร้อยนะ แล้วก็น้ำซุป รอเตาก่อน แต่ติดอย่างหนึ่ง อันนี้มาเป็น ถ้วยโฟมนะ มันใส่ของร้อนมันกินแล้วมันอันตรายเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เรามีถ้วยของเรา เดี๋ยวเราใช้ถ้วยของเราแล้วกัน โอ้ย หนาว กี่องศาเนี่ย ขนาดอยู่หน้าเตา
แปดเหรอ
สิบแปด ขนาดอยู่หน้าเตายังหนาวขนาดนี้ ไม่ไหว โอ้ย ตอนนี้ทุกคนเข้ามาหลบอยู่ในเต็นท์นะครับ หกโมงเย็นแล้ว มัน มันสิบแปดองศาแต่มันหนาวอะ หนาวจนแบบ คืนนี้จะรอดไหมเนี่ย ตอนเช้าที่เขาบอกว่า มัน ร้อนเนี่ย ก็ปรากฏ มันไม่ร้อนขนาดนั้นนะ มันอยู่ได้นะ แต่ตอนกลางคืนนี่สิ มันจะหนาวกว่าพักบ้านนะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูคืนนี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้มือแข็งหมดหมดแล้ว แค่หกโมงครึ่งก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย เข้าถ้ำเอสกิโมแล้ว เข้าถ้ำเอสกิโม โอ้ยเข้ามาอุ่นเลยอ่ะ เข้ามาอุ่นเลยอะ ข้างนอกไม่ไหว โอ้ นี่น้ำมันจากเตาเนี่ย ตอนแรกมันเป็น น้ำมันจาก หมูกระทะนะ ตอนนี้มันเป็นไข่กันก้อนนี้เนี่ยด้วยความเย็น เนี่ย อือหือ เหมือนเป็นแบบวัสลีนอะ เนี่ย โอ้ย อยู่ข้างในที่ว่าหนาวแล้ว สิบสี่ สิบสี่องศา คือจะมาเข้าห้องน้ำนี้ โอ้ย คือหนาวมาก โอ้ย นอนเต็นท์แม่งหนาวจริงเชื่อแล้ว โอ้ย คือนอนโดมแม่งเหมือนนอนเต็นท์อะ ออกมาฉี่แม่งแบบลมแรงมากและหนาวมาก โอ้ย ไม่ไหว โอ้ยหนาวเกิน โอ้ยที่ปิดเสียประตู ตอนนี้สี่ทุ่มนะ คือพื้นกระเบื้องมันเย็นมาก ไม่กล้าลงไปเหยียบเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าความหนาวข้างนอกเป็นไง นี่ มันมีน้ำค้างเกาะ เยอะมาก แปลว่าข้างนอกเนี่ยน้ำค้างเยอะมากนะ จับจากแอปเนี่ยสิบสององศา แต่แบบ หนาวซีดอะ หนาวเยอะกว่าสิบสององศาตอนนอนบ้านอีก เชื่อแล้วว่านอนเต็นท์กลางคืนนี่มัน หนาวจริง เนี่ยถ้าปิดไฟจะเห็นชัดเลยเนี่ย ขุ่นเลยนะ ปกติกลางวันเนี่ยใสปิ้งเลยนะ
The next day.
อ่ะ แสงเช้านะทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า แต่อุณหภูมิเนี่ย เปิดแอปดูนี่หกองศานะ เออ ประสบการณ์ดู ดูน้ำค้างดิ เกาะเต็มหมอกเลยเนี่ย เอ้ย เกาะเต็มโดมเลยเนี่ย โหเย็นไปหมดเนี่ย เหมือนห้องฟรีซเลยเนี่ย สำหรับทริปนี้นะครับ ประสบการณ์การนอนโดมครั้งแรกนะ มันก็ดูสวยดูชิลดีนะ กลางวันมันก็ นอนได้สบายเลย เพราะว่ามันมีแดดร้อนๆกับอากาศเย็นๆที่มัน พัดมามาจากเนี่ยนะ ประตูเนี่ย ทำให้เราแบบ อยู่ได้แบบสบายๆเลย แต่กลางคืนเนี่ย มันจะทรมานนิดนึงนะ มันก็จะ หนาวจัด ตอนนี้เนี่ย สิบองศานะ แต่มันมีแดด แล้วมันก็ไม่ค่อยมีลม มันก็เลยอากาศกำลังดี ถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ย สิบสี่ องศานะ แต่ว่าหนาวมาก หนาวแบบทนไม่ไหวแบบ คือมันมีลมด้วยไง แล้วก็แดดก็ไม่มีด้วย มันก็จะหนาวจัด สำหรับกลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึง นอนแบบทรมานเลยนะ คือแบบหนาวแบบ ไม่ได้เลยอะ แล้วพื้นมันแบบ พื้นมันเป็นกระเบื้องอะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย พื้นกระเบื้อง เหยียบไปนี่สั่นสะท้าน สำหรับความเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็จะไม่เหมาะกับการนอนโดมเนาะ เพราะอย่างเนี้ยผมเดี๋ยวผมปรับให้อยู่ระดับสายตานะเนี่ย ผมก็จะเห็นหัวของคนข้างๆเนาะ มองไปมันก็แบบความเป็นส่วนตัวมันก็ไม่มี ถ้าใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวก็แนะนำเป็นบ้านเป็นหลังๆนะ ยังไงก็จะตอบโจทย์มากกว่า และอีกอันนึงที่ผม ขัดใจนิดนึงก็คือไอ้เต็นท์เนี่ย คือผมดันสูงด้วยไง แล้วมันเดินเนี่ยมันก็ชนนะ ปึ้งเนี่ย ชนตลอดเลย ชนยี่สิบกว่าครั้งได้เนี่ย อันนี้ก็ผิดที่ผมเองนะ คือถ้าคนตัวไม่สูงมากก็อาจจะไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวอาจจะต้องเช็คเอาท์แล้วแหละ ทริปนี้ก็สนุกมากนะ สี่คืน กับที่พักหลายๆที่ ที่ประสบการณ์แตกต่างกันไป แล้วแต่สไตล์คนชอบเนาะ ว่าจะชอบแบบไหน ยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ